กราบสวัสดีนะแฟนเพจทุกทุกท่าน นะครับ มาเลย นะวันนี้วันพุธวันตลาดนัด พระเครื่องเยอะมาก ต้องบอกเลย นะครับ ตลาดนัดพระเครื่องกอบกุลตลาดนัดพระภาคตะวันตก พระเครื่องวันนี้ต้องบอกต้องใช้คำว่า นะมีร้านหมดร้านนะครับวันนี้ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่า บุคลากรพระเครื่องที่เนี่ยผมชื่นชมเลยนะ ดูพระเป็นหาพระเก่ง นะครับ ก็ นำพระ มาให้ผมได้เช่าแบบถูกใจกันเยอะมากๆครับวันนี้ มีคนนั่ง รอฟัง นะครับเรื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะฮะ อ่ะมานะครับ ก็ เรื่องหลวงพ่อเงินบางคลานก็ ต้องบอกว่าหลวงพ่อเงินบางคลานดังไหมครับ อ่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยดังไหมครับ ท่านเก่งไหม นะฮะ ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียง นะครับ แต่ทุกวันนี้ เราจะบอกว่า นะ โอหนังสือประยุกต์อยู่ไหนลูก หนังสือประยุกต์อะเล่มปกแข็งที่มีพ่อเงินพ่อเขียนนะ นะครับเราจะบอกหรือว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ย นะครับ มีน้อยพิมพ์ มีน้อยแบบ นะครับ และพอมีน้อย จึง นะ องค์เป็นล้าน นะเพื่อนๆว่า ใช่ไหม อันนี้คือประวัติ หนังสือเล่มนี้เก่ามากหนังสือประยุกต์เทพเจ้าแห่งโพทะเล นะครับนี่เป็นหนังสือ เล่มที่ต้องบอกว่า มีคาถาบูชาหลวงพ่อเงินนะครับเก่ากึกมากเล่มนี้ นะมีการลงภาพ นะผู้ที่เกี่ยวข้องไว้นะแล้วก็ นะ รองรับจากเจ้าอาวาส วัดบางคลาน ถ้าเป็นหนังสือ แบบเนี้ย ไม่ใช่หนังสือที่ พ่อค้าพระสร้างเนี่ย อ่านแล้ว ได้อะไรอะไรเยอะ นะครับในหนังสือเล่มนี้อ่า ผมอยากจะบอกว่าเขาเท้าความตั้งแต่ ในอดีตเนี่ย นะ ว่า ประวัติเมืองพิจิตรเนี่ยเป็นมายังไง มีการแบ่งเขตการปกครองกี่ยุคกี่สมัยเป็นหนังสือเชิงวิชาการ นะครับ ถามว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีพิมพ์อะไรบ้าง นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าถามว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมีพิมพ์อะไรบ้าง เนี่ยมีตั้งแต่เมืองพิจิตรตกเป็นของไทยแล้ว ราวพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบอ่ะ เนี่ย เมืองพิจิตรตกอยู่ในฐานะกลายเป็นเมืองสำคัญของแดนยุทธศาสตร์เขาเขียนหมดเลยว่า อำเภอเมืองสมัยก่อนมาเป็นบางบุญนาคยังไงอะไรยังไง การย้ายเมืองพิจิตร เนี่ยคือหนังสือในอดีตครับ หลวงพ่อเงินกับกรมหลวงชุมพร เนี่ย ได้เรียนจากปู่สุขแล้วมาลำดับเจ้าวาดวัดบางคลาน ต่อจากพ่อเงินก็อาจารย์แจ๊ะอาจารย์ปั้นอาจารย์ขาวอาจารย์ฉายอาจารย์ถมอาจารย์ผินอาจารย์โชติอาจารย์บุญยัง นี่ ก่อนที่จะมาถึงเนี่ยพระครูพิบูลธรรมเวชก็คือองค์ อ่าองค์นี้พ่อเปลื้อง ที่เซ็นรองรับคิดดิจากพ่อเงินกว่าจะมาถึงพ่อเปลื้องเนี่ย นะครับ มีเจ้าอาวาสมาแล้วกี่รูป อาจารย์แจ๊อาจารย์ปั้นอาจารย์ขาวอาจารย์ฉายอาจารย์ถมยาอาจารย์ผินอาจารย์โชติอาจารย์บุญยัง อธิการบุญธรรมจนมาถึง หลวงพ่อเปลื้อง ครับเสื้อหล่อขอบคุณมากๆฮะ เนี่ยแล้วเขาก็ นะครับได้ลงเกี่ยวกับประวัติบันทึกหลวงพ่อเงินหนังสือเล่มนี้น่าจะประมาณปียี่สิบกว่ามั้ง เนี่ยประมาณปียี่สิบกว่า ว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยมีทั้งพระเจ้าห้าพระองค์ นะมีทั้ง เนี่ยม้าหมักลุกมีทั้ง ลูกอม ลูกประคำ เนี่ย ประคำมือเหมือนปูสุก ตะกรุด ประวัติการสร้างลูกประคำหลวงพ่อเงินคือต้องบอกว่าคนที่ทำหนังสือในสมัยก่อนเนี่ย เขายังสืบหาข้อมูลจากคนมีชีวิตอยู่ได้ เนี่ยวันทำศพหลวงพ่อเงินมีการยื้อแย่งกระดูกจีวรของหลวงพ่อเงินเอาไปบูชา นะครับคือผมชอบอ่าน นะหนังสือแบบนี้ เนี่ยผมก็ขีดไว้ลักษณะนั่งในปางสมาธิ เนี่ย พบรูปปั้นเนี่ยผมก็เขียนหมดจอบเล็กจอบใหญ่ พิมพ์ขี้ตาในหนังสือเล่มแบบเนี้ย เขาบันทึก มันไม่ได้เหมือนกับที่ พ่อค้าพระทุกวันนี้พูด เพราะเงินไม่ได้สร้างวัตถุมงคลน้อย นะครับแล้วหลวงพ่อเงินเนี่ยก็ยังสร้าง วัตถุมงคล ออกให้หลายวัด นะครับ มีทั้ง นะ จอบ ขุนแผน ชานหมาก ปิดตา เนี่ยพระปิดตาหลวงพ่อเงินก็มี เนี่ย พระ ที่เป็นประคำรอบข้างในเป็นรูปเหมือนพ่อเงินก็มี เนื้อดินก็มีแบบนี้ชัดเจนแบบนี้เราเจอกันบ่อยนะพ่อบ้านนะ
ครับ
ที่เป็นรูปนั่งแล้วมีพัดยศเนี่ย
ใช่
อ่าแบบนี้เจอกันบ่อย ผงพุทธคุณ นะ ปั๊มยัน ในพยันพ่อเงิน นางกวัก มี เนื้อดิน มีปิดตา มี เนี่ยเขาเขียนการสร้างพระควัมบดี นะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ แต่ปัจจุบันแบบนี้ออกมาให้ตายเฮโรวินไม่มาตรฐาน ไม่เคยเห็น แล้วถามว่าคนที่บอกไม่มาตรฐานไม่เคยเห็นอายุเท่าไหร่ นะครับหนังสือแบบเนี้ย คือเป็นหนังสือที่เขาทำขึ้นมาเพื่อ เผยแพร่
อ่าใช่ หนังสือเก่า
บันทึกไม่ให้ ประวัติ
ๆจางหายไป
จางหายไป นะครับอ่ะ คราวนี้พอเรามาเล่าเรื่องราวของหลวง พ่อเงิน คือในบันทึกเนี่ย เขาทำมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด ถูกไหมครับเขาก็บอกว่าพ่อเงินเนี่ย มีทั้งสร้างนางกวักสร้างเนื้อดินสร้างปิดตา สร้างพยัญสร้างประคำสร้างตะกรุดก็สร้างทุกอย่างที่พระเกจิเก่งๆสมัยก่อนจะสร้างได้ แล้ว ถ้าผมเจอนางกวัก ที่มีเนื้อหาสาระ เก่าเป็นดิน ทางภาคกลางตอนบน อายุเป็นร้อยปี แล้ว นะอยู่ในบ้านเดียวกับพระหลวงพ่อเงินหรือมรดกตกทอดของคนบ้านนั้นบอกเป็นพ่อเงินเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าถ้าผมเจอผมจะซื้อไหม ผมก็ต้องซื้อ เพราะผมมีข้อมูลว่า พระหลวงพ่อเงินมีสร้าง นะครับ อ่ะแต่ จำเป็นต้องซื้อแพงขายแพงไหมเปล่าผมก็ซื้อมา สมมุติว่าผมซื้อมาได้สามพัน ผมบอกเนี่ยเพราะเงินนะ ในตัวองค์พระเก่า นะเป็นพระแท้แน่นอนเก่าแล้วไม่เก๊แน่แล้วผมบอกผมอยากจะเอาสักหกพันเนี่ย เวลาผมแบ่งให้เพื่อนๆเช่าไป นะครับก็มีคนบอกว่า ไม่มาตรฐาน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพระหลวงพ่อเงิน ต้องให้ผมขายสัก สี่ห้าหมื่นว่าพ่อบ้าน
นั่นแหละถึงจะมาตรฐาน
หรือขายสักแสนหนึ่งถึงจะมาตรฐานเลยครับ อ่ะพอตีว่ามาตรฐานไม่มาตรฐานปุ๊บคนที่ถือพระอยู่ก็บอกต่อไปว่าแบบนี้ไม่มาตรฐานกลายเป็นพระหลวงพ่อเงินก็หดหาย เป็นไปไม่ได้ครับที่พระเกจิเก่งจะสร้างพระน้อย สร้างพระน้อยไม่ดังนะ ก็เหมือน โปรดักอะเสื้อยี่ห้อหนึ่งอะ ถ้าทำน้อยอะแสดงว่าเสื้อไม่ดี ถูกป่ะ
จริงจริง
ถ้าเสื้อดี ต้องมีออเดอร์ทั่วโลกต้องผลิตเยอะ ฉะนั้นผมไม่ปิดกั้น เพราะผม รู้ประวัติ คร่าวๆว่าพ่อเงินสร้างวัตถุมงคลเยอะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าพระเนี่ยที่มันเก่า เก่าชนิดที่เก๊ไม่ได้ พิมพ์ทรงเนื้อหาสอดคล้องกับพระหลวงพ่อเงิน ทำไมปัจจุบันจึงบอกว่าไม่มาตรฐาน แปลกไหม แล้วอย่างนี้เราจะเรียกว่าเล่นเพื่อเผยแพร่และอนุรักษ์ได้ยังไง ฉะนั้นผมบอกครับว่าพระหลวงพ่อเงิน ผมซื้อหมด ถ้าเก่า แล้วผมสามารถตอบได้ด้วยว่าองค์เนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีการผลิตของช่วงปีไหนปีไหนปีไหน พระบางอย่างตีเก๊แต่มันไม่เก๊หรอกครับแต่มันเป็นพระย้อนยุค แล้วพอเวลาเข้าใจว่าพระย้อนยุคเป็นพระเก๊ โคตรยาก เพราะจะคิดว่ามีพระเก๊ดีและมีพระเก๊เก่า จริงๆมันไม่ใช่พระเก๊ดีและไม่ใช่พระเก๊เก่ามันเป็นพระย้อนยุคครับ มีจริงเหรอครับพระย้อนยุคเหรียญปู่เอี่ยมทำไมมีหนึ่งห้าล่ะ เก้ากว่าก็มีเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังอะ ใช่ไหมครับพระย้อนยุคปัจจุบันเนี่ย ทางวัดแต่ละวัดยังสร้างพระเหรียญย้อนยุคเลย เห็นไหมฮะ ฉะนั้นหลวงพ่อเงินบางคลานจะมีย้อนยุคได้ไหม ได้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราเราต้องรู้ก่อนว่า พระเนี่ย ก่อนปีสองพันห้าร้อยไหม ถ้าเป็นงานก่อนปีสองพันห้าร้อย แท้ทั้งนั้นแล้วก็มาแลกแยกยุคว่าทันพ่อเงินหรือไม่ทันพ่อเงิน ไอ้ที่ทันแน่ๆเก่าแน่ๆเป็นร้อยปีเทียบเคียงได้กับพระปู่สุขเทียบเคียงได้กับเนื้อดินเก่าๆตั้งแต่สมัยนู่น พอโหนงเนี้ย แต่จะบอกว่าแบบนี้ไม่มาตรฐานใครเป็นคนตั้งคำว่ามาตรฐานมันก็ไม่ได้เพราะเงินมีหมดครับผมบอกเลยพ่อเงินบางคลานมีรูปหล่อเนื้อทองผสมมีเนื้อดินมีเนื้อเงิน มีเนื้อผงพุทธคุณมีเนื้อผงใบลาน แล้วก็มีเนื้อผงชนิดที่เรียกว่าเอาหลายๆอย่างมาตำกัน แล้วก็กดฝากกุไว้ผมจำไม่ได้วัดอะไรเดี๋ยวผมจะหาให้กุที่จอมพลพลตรีสนั่นขจรประสาทเป็นคนไปเปิดอะนะครับมี นะฮะ มีภาพพิมพ์ ที่เก่าที่สุดของประเทศไทยในพระเกจิพ่อเงินวัดบางคลานมี งาแกะมีประคำมีตะกรุดมี เนื้อดิน standard พื้นๆเลยมีแน่นอน แต่บางคน มันจะเป็นแบบนี้ครับ นะฮะ อ่าคือมีพระพ่อเงินที่เป็นเนื้อดิน ผมซื้อ ตีแพง แต่ในใจบอกว่าไม่ใช่
อืม
แปลกไหม มีพระพ่อเงิน ตีแพง อยากจะขายราคาพ่อเงิน แต่ในใจบอกว่าไม่ใช่หรอกอาจจะไม่ใช่หรอกแต่ถ้าพี่ดูเป็นพ่อเงินพี่ก็ซื้อไปสิ ซื้อราคา เป็นแสน ผมบอกว่า พอผมไม่ซื้อเป็นแสน ก็หาว่า ไม่ใช่พ่อเงินไม่ทันถ้าทันทำไมพี่ไม่ซื้อ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องพระเลยไหมครับ นะฮะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพระเลย นะฮะ ทุกวันนี้เอาราคามาเป็นที่ตั้งซึ่งราคามัน make sense ได้ แต่ไม่ได้เอาการตรวจสอบพยานวัตถุเป็นที่ตั้ง ปู่ไข่วัดเชิงเลนมีสร้างกี่เหรียญพี่ว่ากี่เหรียญครับ อ่ะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นะครับ ที่ว่า ข้อมูลที่ว่ากันสร้างกี่เหรียญ นะ มันเป็นเทคนิค พูดเพื่อให้ขายได้
อืม เพราะว่าพระมีน้อยก็ได้ราคา
อ่า นะครับ
ลมมันมันเหมือนลมไม่แรง
วัดขวางก็แท้ ผมบอกเลยนะพระเนี่ย ถ้าเขามีบันทึก มันต้องมีของ แต่ รู้ไหมครับว่าอะไรที่เป็นความเข้าใจผิดพ่อบ้านเขาชอบเข้าใจผิดว่า พระที่ไปเจอวัดอื่นต้องคนละพิมพ์
อืม
ผมไม่รู้นะว่าไอ้ค่านิยมอ่ะการปลูกฝังว่าพระที่เจอต่างวัด ต้องคนละพิมพ์เนี่ยมันมาจากไหน เพื่อนๆคิดว่าพระต่างวัดอ่ะ ต้องคนละพิมพ์อ่ะ เสมอไปไหม
ไม่
ไม่เกินเจ็ดเหรียญครับเป็นไปไม่ได้
อ๋อผมขาดอะไร
อ่า พระไม่เกินเจ็ดเหรียญผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้สมัยก่อนผมก็เชื่อเชื่ออย่างนี้ ว่าพระสร้าง จำนวนเท่าอายุ ถ้าเป็นเนื้อดินที่เกาะกดเองได้แต่เป็นของที่สั่งโรงงานทำ เป็นไปไม่ได้ อ่ะผมบอกก่อนเลย เราชอบคิดว่าพอมีประวัติ พระออกไปเจอวัดอื่นต้องเป็นคนละพิมพ์ ไม่เสมอไปครับ อย่างเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวเนี่ยเอาไปแจกวัดไซทองอ่ะคนละพิมพ์ไหมครับ สร้างแจกวัดไร่ และเอาไปออกวัดไซทองคนละพิมพ์ไหมครับ เต่าหลวงปู่หลิวถุงนั้น เอาไปแจกที่วัดหนองอ้อคนละพิมพ์ไหมครับ พิมพ์เดียวกัน ฉะนั้น พระวัดระฆังไม่เรียกวัดระฆังต้องได้พระสมเด็จโตที่เอาไปให้วัดอื่นมันก็พิมพ์เดียวกับวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกตนั่นแหละครับ พระหลวงปู่สุข ที่เอาไปให้วัดส้มเสี้ยว ก็พิมพ์เดียวกับที่มีแจกที่วัดปากคลองนั่นแหละครับ ฉะนั้นพระหลวงพ่อเงินบางคลาน ที่ไปเจอตามวัดต่างๆ บางครั้งก็เป็นพิมพ์เดียวกับของวัดบางคลานนั่นแหละครับ ผมจะเล่าเรื่องอะไรอย่างนึงให้คุณฟังเอาไหม อ่ะเดี๋ยวเราปูไข่พักไว้ก่อน วันเนี้ยผมอยากจะพูดให้ฟังจากปกติผมไม่ค่อยพูดเลย จบยังโอเรียบร้อยยังลูก อ่ะ ผมอะซื้อหลวงปู่ทวด ใครมีหลวงปู่ทวด ที่รับ จากวัดโพ ปีศูนย์สาม เอามาขายผมให้หมด ผมจะเล่าเรื่องราวอย่างหนึ่งให้ฟังนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ซื้อแล้ว ผมซื้อหลวงปู่ทวด ปีศูนย์สามวัดโพ
โพธาเตียนนะ
ท่าเตียน เชื่อไหมฮะ แต่ผม ขายเป็นเก้าเจ็ดหมดเลย จริง และ เมื่อไหร่ที่คุณเจอหลวงปู่ทวด วัดโพท่าเตียนนะครับ ถ้าเอากล่องออก แล้วเซียนพระคนไหนแยกระหว่างเก้าเจ็ดกับวัดโพได้ให้เตะ คุณรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะผมเห็นพระมาเยอะ หลวงปู่ทิมเนี่ย กดพระหลวงปู่ทวดเนี่ยปีเก้าเจ็ดเนี่ย คุณคิดว่าพระแจกหมดไหม แค่เราไม่เคยสนใจคุณไม่เคยสร้างพระไง อ่า คุณสร้างพระปีสองสี่เก้าเจ็ด เนื้อว่าน ผมถามจริงแจกหมดไหม พินัยกรรมปีสองพันห้าร้อยเนี่ย เซียนพระเนี่ย ที่เอาหลวงปู่ทวดมาแยกตอนขายได้เป็นคนแต่งประวัติขึ้นมา ซึ่งเอาจริงๆหลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อย ปีเก้าเจ็ดทำพร้อมกัน ครับจอมท่าไม้ทำพร้อมกัน พระมันยังไม่หมด แล้วเขาก็เอามาแจกเรื่อยๆ แม้กระทั่งบูชาหลวงปู่ทวดก็เหมือนกัน ใครแยกบูชาหลวงปู่ทวดแต่ละปีได้มั่ง แยกได้ให้เตะ หล่อครั้งเดียว แต่ปีไหนจะมาแจกมาสลักชื่อว่าปีนั้น
ใช่ใช่
พระบูชาหลวงปู่ทวด ไม่ได้ หล่อทีละปี พระบูชาหลวงปู่ทวดคือเทมาปังล็อตหนึ่งหลายองค์ เอามาแจกปีอะไรแกะสลักปีนั้น ใครคิดว่าไม่จริงค้านมา ฉะนั้น หลวงปู่ทวด ที่เอามาแจกวัดโพท่าเตียนปีศูนย์สองเป็นเก้าเจ็ดทั้งหมด ถ้าถ้าตามเรื่องราว อ่ะและทำไมพระบูชาปู่ทวดวัดโพท่าเตียนจึงเป็นเนื้อปูนพี่โอ๊ต ก็ไอ้ที่มีอยู่แล้วอ่ะเขาก็เอามาแจกแต่ไอ้ที่อยากจะทำเพิ่มมันต้องมันต้องทำใหม่อ่ะ คุณเข้าใจไหมเหมือนผมอ่ะ นะสร้างพระเหรียญดวงเนี่ยอ่ะผมมีอยู่แล้ว แต่พออยากจะได้พระบูชา ผมก็ทำเฉพาะพระบูชาแต่ไอ้พระที่เหลืออยู่แล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องทำใหม่ไหม เราไม่จำเป็นเราก็เอามารวมกันแล้วก็แจก นี่มันคือเรื่องราวของการเล่นพระตามประวัติวัด แต่ที่เซียนเขาบอกว่าเออมีคือใช่ครับมันมีรับหลายวัดมันไม่ใช่แค่วัดโพหรอกครับ แต่พระที่เอามารับกันตอนนั้นน่ะมันเป็นพระที่ทำตั้งแต่ปีเก้าเจ็ด ไม่เชื่อคุณทุกวันนี้ยังมีเหรียญหลวงพ่อเงินเลยเอาง่ายๆเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายอ่ะ นายพลเขาเขียนเลย นายพลฉลองยศนายพลอยู่ในกล่อง
อืม
แกะกล่องออกเป็นพระเงินรุ่นสุดท้ายไหม คือเขาเอาของที่มีมาทำโปรดักต์แล้วก็แจก แต่ทุกวันนี้เราเล่นพระเหมือนเราถูกตีกรอบให้ความคิดเราแคบลง ผมกล้าท้านะ ปู่ทวดวัดโพเนี่ยถ้าเป็นคนที่รับจากวัดโพปีศูนย์สามจริงๆเอามาวางกับเก้าเจ็ดไม่เหมือนกันให้เตะ ใครที่บอกรับเอามากระทั่งพระปู่ทวดเนี่ยปีสองพันห้าร้อยเนี่ย ที่บอกสองพันห้าร้อยจริงๆอะนะ คุณเอาไปวางกับเก้าเจ็ดแยกได้ให้เตะ พี่โอ๊ตคือเอาพระสององค์บางทีมาวางบอกเนี่ยมันต่างกันนิดหน่อยให้พระปีเก้าเจ็ดกดมือพันองค์ก็ไม่เหมือนกันพันองค์ ไม่เชื่อคุณลองสร้างพระเองก็ได้ทำบล็อกมาหนึ่งบล็อกกดพระไปร้อยองค์อ่ะแล้วก็ตากมันไม่เหมือนกันร้อยองค์หรอกครับ ปรุงก๋วยเตี๋ยวร้อยชามกุ้งแห้งยังไม่เท่ากันถั่วงอกยังไม่เท่ากันเลย นะครับอ่ะหนึ่งเรื่องครับพี่บรรจงสวัสดีครับคราวนี้ นะฮะสำหรับพระเครื่องของผม พิมพ์เป็นหลวงพ่ออะไร ผมดูที่อายุพระองค์นั้นว่าพระองค์นั้นอายุกี่ปีคำนวณอายุได้ทันหลวงพ่อเสกผมซื้อหมด ถ้าคุณใช้หลักการนี้คุณจะได้พระแท้แขวนคอ ผมบอกเลย แต่เวลาคุณมีพระแท้แขวนคอ คุณชอบให้ความสำคัญกับคนสวดชอบเอาพระที่ตัวเองมีไปให้เขาวิจารณ์ แปลก หนึ่งเรื่อง